เอาสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเนาะสวัสดีทุกคนเนาะ อ่า
มันผ่ามันผ่านไปแล้วเว้าได้บ่เรื่องนี้
ทำไม ว่าเรื่องไหน
เรื่องอันคดีลูกป่าหิมพานต์
เออลูกป้าหิมพานต์นี่แหละนิทานนิทานนี่แหละ
อืม
อืมนะ
อันคนที่ คนที่จะเอาเรื่องน่ะ
อืม
อืม แปะน่ะนะ
อืม
ก็ยังโทรหาลาวเด้
อืม
ยัง
เชื่อไหมครับ พี่แหม่มสวัสดีครับนะ ใครครับ อ่า
อาแปะ
อาเปะนะครับอ่าที่ร้องเมื่อก่อนก็ยังโทรหาโพนะ
โทรบอกว่า
เออโทร
โทรมาขอขอขอโทษไว้ก่อน
โทรมาขอโทษไว้ก่อนนะ
ว่าไม่ได้
เออ
กะจะเอาเรื่องโพนะแต่ว่า
กะไม่กะว่าไม่จะเอา ไม่จะไม่เอาเรื่องโพโคโทรมาขอโทษเลยนะไม่รู้เอาเบอร์มาจากไหนนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อาแปะนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะนะ อันนี้โพเล่าให้ฟังเลยนะครับพี่น้องเอฟซี
คอยอยู่ในเหตุการณ์เลยมือโทร
อันนี้โพลี่ก็ได้เหตุการณ์เลยนะ
อยู่ในมือที่โทร
คือเสียงอาแปะนะครับโทรมาหาโพเลยกะไม่จะเอาจะไม่เอาโพโทรมาขอโทษนะผมขอโทษนะอาจารย์นะผมไม่ได้คิดจะเอาอาจารย์นะ เขาพูดแบบนี้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะต้องขอโทษอาจารย์ด้วยนะผมไม่เล่นอาจารย์หรอกนะ
มีการบอกว่า สิเล่นงาน
เออ
พระพ่อพระเอกคนเดียว
เออกะว่าจะเล่นงานพ่อพระเอกคนเดียว เออ
อันนี้คือเรื่องที่
นะพี่น้องเอฟ ซี อันนี้คือ นิทานนะครับพี่น้อง เอฟซี
เออ
เขาโทรมาจริงๆพอลี่ก็อยู่ในเหตุการณ์นะอาแปะโทรมา เออผมขอโทษอาจารย์ด้วยนะ เออผมไม่ได้เล่นอาจารย์หรอกนะ เออ ผมต้องการที่จะเล่นงานพ่อพระเอกอย่างเดียวนี่ครับพี่น้องก็รู้เลย
โอ้ยสิเลยอ่ะอืมแต่ว่าโพ
นะเพราะอะไรตอนนั้นไปไปดันกันไงครับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะไปดันกันไง
กะว่าจะให้โพให้การว่าให้การแบบว่า
นะ อ่า อ่าตอนนั้นก็อะไรครับก็อยู่กับอะไรครับเนาะ อยู่กับอ่า อยู่กับด็อกเตอร์ไงครับ
อืม
ก็มีกับทนายสุดหล่อมีเรื่องกันอยู่อันนี้ก็โอ้ยเข้าล็อกเข้าเกมเขาพอดีเลยนะ ก็มีเรื่องไป อ่าฟ้องร้องกันนี่แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี ในตอนนั้นก็ เกิดการ ไม่พอใจก็ก็มาเล่นงานฝ่ายนี้ไงครับก็โทรมาไงครับทีนี้ โทรมาหาผู้อย่างนั้นอาอาจารย์นะผมขอโทษก่อนนะครับนะผมไม่ต้อง ผมไม่ตั้งใจที่จะทำอาจารย์หรอกนะ
ไม่ตั้งใจจะทำร้ายหรือว่าจะ
เออทำอะไร
อะไร
อะไรหรอกนะ
อืม
ผมไม่ทำหรอกนะผมขอโทษด้วยนะอืมจะเล่นพ่อไปอีกไงครับ เรื่องมันเป็นแบบนี้เรื่องทั้งหมดทั้งมวลนะ
เขายังเขาก็ยังโทรมาคอกเอา
เขายังโทรมาบอกนะครับคดีในยายแมงมุม
ภา ภาษา
มันโอ้มัน
ภาษาบ้านเขาก็ยังว่า
หลายมันเยอะนี่
โทรมาคอก
เฮานี่บางครั้งเรา
โทรมาบอกไอ้อย่างอะนะ
บางครั้งเราก็พูดไม่ได้ครับพี่น้อง เอฟซีมันเป็นแบบนี้จริงๆนะ
อืม
อ่านี่แหละครับคือ
แต่บังเอิญแกก็คือ
เหมือนการกลั่นแกล้งกันทุกสิ่งทุกอย่าง นะ
คือคือแกเป็นคนที่ตรงไปตรงมาคือมันแกไม่ไม่โกหกแกพูดเอาความจริง
ครับ <coughs> ครับ ไม่โกหก เหมือนไหมครับในศาลไกฟงแกพูดตัวอะไรครับผมก็พูดความจริงว่าซื้อขายก็ซื้อขายกันไป นะ
แม้กระทั่งโดนศาลตำหนิแกก็ยังยืนกรานกับคำพูด
เออ แกก็ยืนยืนการเหมือนเดิมนะ
อันนี้อันนี้พ่อผมดกบอกไหลหรือว่า
อืม
บักธนูหัวควายมันรู้ดีว่า
ก็ ครับบักทนคอยเสียกนะมันรู้ดีอีกนะแกพูด
ว่าว่า อืม ว่าพ่อเป็นยังไงอืม
แกพูดอะไรแกตรงไปตรงมานะครับเนาะ อืมแกพูดตรง แกพูดคำไหนคำเดิมนะครับ เอฟ ซี นะ แกเป็นนี่เจ้าคุณนี่ติดได้นะครับนิสัยเพื่อนแกเพราะ
ไม่โกหกเลย
ไม่โกหกเลยเจ้าคุณนี่ นะเพราะแกสอนมานะ แกเลี้ยงมากับมือไงครับแกสอนได้ดีมากนะ เออการพูดการอะไรนี่
คือสัจจะนี่คือ
นะ สัจจะนี่เบ้อเรื่อง
ยึดถือมาก
เรื่องเงินเรื่องอะไรนี่วางไว้ไม่เอานะ
ไม่เคยหายไม่เคยมี
ไม่เอา ถ้าอยากได้ขอเอาเดี๋ยวเจ้าคุณเนี่ยวางไว้ไม่เอาเงินเหรียญสิบเหรียญไหนไม่เอาเพราะอะไรครับการสอนมาดี นะพวกเป็นคนสอนเอง
สอน
นะ
ความซื่อสัตย์และสัจจะ
โอ้ซื่อสัตย์และก็สัจจะนี่ที่หนึ่งนะครับพี่น้อง
แกยึดถือมาก
เอฟ ซี นะ อืมนี่แหละครับนะเหตุการณ์ในวันนั้นเนาะ อาแปะนี่โทรมาหาโพพอลี่ก็อยู่ในเหตุการณ์นะอาจารย์นะ เป็นแบบนี้นะเออผม
อยากจะให้อ่า
ผมต้องขอโทษก่อนนะ
ณเวลานั้น
อืม ผมไม่ได้กะจะเล่นอาจารย์นะ
อันในนิทานเดี๋ยวเขาสิว่าว่าเป็นอย่างคือโทรมา
มันเป็นอืมนะ อืม
อ่าเพราะว่า มีการอยากจะให้ชี้แนวเขตไม่ให้ไม่ให้ถึงแนวไม่ให้ถึงแนวลานพญานาค
ครับ ไม่ถึงลานลานพญานาคนะครับไม่ไม่ไม่อยากชี้แนวเขตถึงนั่นนะครับ
เออ
เอฟซี
อืม
นะ ในตอนนั้น
ก็มันก็ แกก็ชี้ไปแกก็บอกว่า
ก็ก็ชี้นะมันเป็นที่ของเราเนาะ
ก็ให้ถึงสุดห้วยเพราะว่าเขตแดนมันคือห้วย
อืม แดนมันคือห้วยไงครับแล้วจะเป็นที่ของใครล่ะครับทีนี้ มันก็เป็นแปลงมันก็แหลมไปแบบนี้ใช่ไหมล่ะ
คือเหมือนจะมีการมาคุยมาคุยหลังไมค์อะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะจัดการพ่อเอกอะไร
มันมันมันจะ อืม อืม ครับผม
อืมแล้วเขาก็บอกว่าไอ้เรื่องที่เกิดขึ้นนะคะไม่ได้กะจะเล่นงานอ่า
อืม
เล่นงานอ่าอาจารย์นะแต่เพียงแต่ว่าอ่าเขาจะเล่นงานพ่อพระเอกอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งซึ่งเขาคงจะ เขาคงจะไม่คิดว่าอ่าโพนี่เป็นคนซื่อตรงแล้วก็เป็นคนเอ่อเขาเรียกว่า
อืม แบบว่า
ตรงไปตรงมาคืออืมอาจจะ
แบบว่าไม่ ถ้าบางคนเขาเอาตัวรอดก็เอาคนของตัวเนาะ
อาจจะมีแบบเปลี่ยนคำพูดอะไรอย่างนี้
เปลี่ยนคำพูด
เออ เพราะว่าในในเรื่องนี้นะ มันมี
อืม
ใครบางคนนะที่เปลี่ยนคำพูด คือมันเป็นอดีตผู้นำ อืมทำให้
อืม
คดีเรื่องนี้มันพลิกด้วย
อืม
อืมนะ
มัน เอ่อก็
มันมีหลายอย่างค่ะหลายอย่าง
มันมีหลายอย่างนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะก็มีอดีตผู้นำก็เปลี่ยนคำพูดพลิกอีกต่างหากนะครับเรื่องนี้นะมัน
อ่า อืม
ได้เห็นในสำนวนนะครับการ คัดออกเอกสารเราก็รู้เลยว่าเออมีการเปลี่ยนมีคำพูดอะไรนะครับพี่น้อง เอฟ ซี
จากที่ยืนยันยืนการว่า
จากยืนยันปุ๊บแล้วก็พลิกอีกนะครับทีนี้
มีสคบอก
บอกว่าไม่
บอกไม่ไม่มีไม่รู้แล้วอืม
ไม่ บอกว่าไม่รู้นะครับมีการพลิกอีกนะครับทีนี้นะมันโอ้
อืมพลิกเออ
มันเยอะนะครับพี่น้องเอฟซีมันหลายอย่างนะได้ไปเห็น
<laughs> มันรู้หลายอย่างเนาะพอพอผลมันออกมาเลยน่ะ
ได้เราไปคัดนะได้ไปคัดเนาะ ได้ไปคัดเอกสารนะที่ศาลออกมาแล้วมาอ่านปุ๊บไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับพี่น้องเอฟ
เรื่องนี้มันจบแล้วมันเป็นอ่ะอ่ะ
ซี มัน มันจบแล้วนะก็
มันตัดสินอะไรเรียบร้อยคือจบสิ้นกระบวนการแล้วนะเราก็เลยเราเอามาพูด
อ่า มันจบสิ้นกระบวนการแล้วเนาะแต่เราก็มัน
อืม ว่ามันเคยเกิดอะไรขึ้น
ครับมันมันเราก็ตั้งแต่เกิดออกมาจากท้องพ่อท้องแม่ก็เพิ่งเคยรู้เพิ่งเคยเห็นเพิ่งเคยเจอเคยเจอมัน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 ศูนย์รวมไง
มันเป็นกระบวนการจริงๆ
มันเป็นกระบวนการนะครับพี่น้อง เอฟซี
อืม
นะ อืม นะครับขนาดอดีตผู้นำเขาก็ยังเอามายังพลิกได้เนาะมันก็โอ้พี่น้อง เอฟ ซี เนาะเมื่อก่อนก็ให้การนั่นอยู่แล้วก็กลับมาพลิกอีกนะ มันเป็นอะไรครับนะมันมันมันมา มาจากข้างบนนะครับ เอฟ ซี นะมาจากข้างบนนะครับ เอฟ ซี นะนิทานเรื่องนี้นะ อืมได้เห็นในสำนวนแล้วก็ โอ้ นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ไม่อยากจะเชื่อนะครับ <laughs> อ่านะ
อ่า
อืมจริงๆ
เรื่องนี้จริงๆพี่ว่ามันเป็นอะไรที่แบบน้ำเน่าแล้วไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นจริงๆนะ
อืมครับผม
เออ คนที่คนที่เออ เขาเรียกอาแปะเนาะอืมเขาเรียกอาแปะนะ
อืม อืมอาเปะ
พยายามจะเอ่อพยายามโทรมาติดต่อคุยเพื่อที่จะให้เราพลิกลิ้นอ่ะเพื่อที่จะให้
อืม ครับพี่ดำรงสวัสดีครับ
อ่าทาง ทางอาจารย์อ่ะพลิกลิ้นอ่ะเพื่อที่จะเอาผิดอ่ะ
อืม ขนาดอะไรนะ
อืมเราเลยรู้สึกว่าเอ้าทำไมเขาถึงโดนชีวิตเขาโดนขนาดนี้อ่ะ
ทั้ง ทั้ง ทั้งปปสงปปส ลงมาหาโพในนิทานเรื่องนี้อ่ะปทส
ปทส
อืมปทสนะ
อืม มาหาที่บ้านเลยค่ะ
มาเต็มคันรถเลย สุดก่ำสุดดำ นะ
แกบอกแกไม่เปลี่ยนคำแกจะ
แกไม่แกแกมาบอกอยากให้เปลี่ยนไงครับ
ยึดคำให้การเดิมแกพูดอย่างนี้เลย
อ่า
อืม
ก็จะยึดคำให้การเดิมนั่นแหละพี่น้อง เอฟซีนะ
แกเคยให้การยังไงแก คือเขามากันเยอะมากก็คือแกก็ไม่ได้กลัวเลยนะเออ
อืม ถ้า ถ้านะครับใครที่ขึ้นบัลลังก์วันนั้นเนาะไม่ว่าจะเป็นช่างพอ ไปนอ นะ แกอะไรครับศาลดุแกแกยืนยันคำเดิมไงครับพี่น้อง เอฟ ซี อ่าเพราะอะไรครับศาลไคฟงถามแกว่าอะไร
เหมือนศาลอยากให้ได้คำตอบเออ
อ่าซื้อขายที่ดินอย่างนั้นอย่างนี้ยังไงพี่น้อง เอฟ ซี เนาะอยากได้คำตอบไหมแกก็ยืนยันคำเดิม นะ
แกซื้อขายกันแกก็บอก
อืมก็ซื้อขายกัน
ก็ไม่ได้มีแกก็คิดว่าไม่ได้ผิดเพราะว่ามันมีสค
อืมก็มันมันมีสคหนึ่งเนาะ
เออ
แกก็จะไปกลัวอะไรแกก็รู้อยู่ว่ามันเป็นยังไงใช่ไหมล่ะ
ก็ยืนยัน ขายสคหนึ่งมันไม่ได้ผิดนี่
อืมก็ยืนยันคำเดิม
อืม
นะครับพี่น้อง เอฟ ซี แกก็เสียงเสียงตะดูดเอ่อเสียงตะสวดตะดูนออก ไม่หมดละ โอ้ยเรื่องนี้ไม่ธรรมดานะ อืมไม่ธรรมดาเดี๋ยวก็รู้กันนะครับพี่จีเนาะ <laughs> ทำไมนะครับเรื่อง มันถึงราบคาบนะครับพี่มันมีหลายประเด็นนะครับ หลายประเด็นหลายแง่หลายง่ามนะ มันไม่ได้สวยงามอย่างที่ท่านคิดนะ
เบื้องหลังอ่ะ
นะเบื้องหลังเยอะนะครับพี่น้อง เอฟ ซี บางครั้งนะครับคนดูนะครับก็ดูจาก
ตอนนะช่วงสถานการณ์นั้น
หน้ากล้องก็ถือว่าดี
อืม ช่วงสถานการณ์นั้นบางทีเราอาจจะยังพูดไม่ได้แต่ถ้ามันผ่านมาแบบนี้เราเราก็พูดได้เนาะว่ามันเกิดเกิดแบบนี้
นะครับนะ เออ เนี่ย นะ
เอาเราก็ โอ้แบบนี้ก็มีเนาะแบบ อืม
อืม
ถ้าใครกลัวบ้ากลัวหน่อยนึงหรือว่าเห็นแก่ผลประโยชน์นิดนึงนะมันก็คือแปรพักหรือว่าพลิกลิ้นได้อ่ะ
ครับ แปล มันมาจากผลประโยชน์นะครับพี่ทุกสิ่งทุกอย่างเอาก็ก็น้ำใจคนเนาะ
อืม
น้ำใจคนแล้วก็เห็นธาตุแท้ของคนนะมันได้เห็นหลายอย่างหลายสิ่งหลายอันเนาะ อืมมันได้เห็น เยอะแยะมากมายไก่กองนะครับ เอฟ ซี นะ อืม อ่าถ้าพี่น้องถ้ารู้ความจริงถ้ารู้ลึกๆพี่น้องยิ่งจะสงสาร
อันนี้คือเรื่องของ ป่าหิมพานต์นะ แล้วเรื่องของอ่ะคดีใหญ่ล่ะ คดีหลักล่ะ <laughs> เออ
อืม ขนาดเรื่องนี้นะนี่ อันนี้ผมจะพูดให้คิดเลยนะขนาดเรื่องป่าหิมพานต์มันยังเป็นได้ขนาดนี้ครับ มันยังเป็นได้ขนาดนี้เพราะอะไรเราไปคัดสำสำเนา อ่าออกมาแล้วเรามาอ่าน แล้วก็ มีทีมทนายอ่านนี่นะ มันเป็นแบบนี้นะ มันเป็นแบบนี้นะเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้นะ ทำไมมันถึงราบคาบเขาอธิบายให้เราฟังเลย เขาอธิบายให้เราฟังเลยนะนี่คนนี้ก็ให้การแบบนี้นะ คนนี้ก็ให้การแบบนี้นะ
การให้การชั้นพนักงานสอบสวนกับ
ผู้ ผู้นำให้การผู้นำให้การแบบนี้นะ
กับ กับชั้นชั้นศาลคนละเรื่องกันเลย
อืม
เออ แล้วก็มีในเรื่องของเอกสารที่เอาขึ้นไปต่อสู้
เออ
มันก็ไม่เพียงไม่มีน้ำหนักเพียงพอ
ครับผมนี่แหละครับ
เออ มันก็เลยเป็นแบบนี้อืม
โอ้ยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี